นี่คือเสน่ห์จันทร์ขาวครับผม ก็เพิ่งได้มาเมื่อวาน นี้ เสน่ห์จันทร์ขาวโดนทักว่าเป็นเสน่ห์จันทร์เหลือง เพราะใบเขาดูอาจจะ ออกเหลืองๆเพราะว่า อาจจะเนื่องจากการเลี้ยงที่เขาเลี้ยงใน ร่มเกินไปก็คืออาจจะอยู่บน ในบ้านนะ เดี๋ยวได้เลือกที่น้าเล็กจะเปลี่ยนกระถางนะ ตามสูตรของน้าเล็ก
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาสุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กฮะวันนี้ก็ จะทำการเปลี่ยนกระถาง ไม้มงคลที่เพิ่งได้มาก็คือเสน่ห์จันทร์ขาวฮะดูเห็นไหมการเขาสีขาวสวยฮะ แต่ใบยังออกเหลืองๆอยู่เพราะว่าเขาเลี้ยงในแฟลตนะ บนบ้านทีนี้การได้รับแสงของพวกนี้มันน้อยเกินไปนะ การเลี้ยงพวกนี้จะต้องเป็นร่มรำไรนะไม่ใช่ว่า ไร้แสงเลยนะ ไม่โดนแสงแดดเลยก็ไม่ไหว ลำต้นที่ออกมาก็ไม่แข็งแรง แล้วก็ใบก็จะออกโทนสีเหลืองไป และดินที่เขาใส่ไปเนี่ยมันรู้สึกมันจะชุ่มเกินไปนะ อาจจะชุ่มจนแฉะนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะเปลี่ยนนะใช้ ดินสูตรของ ชวนชมของพี่วินิตนี่แหละนะก็เป็น ดินใบก้ามปูนะ ผสมกับกาบมะพร้าวสับ นะแล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ได้มาจากสวนพี่วินิตนะที่ก็ใส่ไว้ใน ดินนี่แหละนะมีเยอะแยะเลย เดี๋ยวขี้ไก่อัดเม็ดนะขี้ค้างคาวอัดเม็ด ออสโมโคสหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์นะ อ่ะเดี๋ยวจัดการเลยจากดินเขาค่อนข้างที่จะ แฉะมากๆเลย นะ บางทีแฉะมากมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะต้องระบายน้ำได้ดี เพราะว่าอาจจะอยู่แบบ ในห้องที่มันอับนะก็คือ แสงไม่ ส่องถึงแล้วก็ ความโปร่งของลมนะลมโปร่งลมพัดลมโกรกอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีส่วน เดี๋ยวนี้เลยก็ จะจัดการเปลี่ยนกระถางเลยนะรองก้นกระถางด้วย ผ้าสแลนบางๆคือกันไม่ให้ดินร่วงแค่นั้นแหละ เนี่ยดินของเราก็จะมัน ค่อนข้างที่จะโปร่งนะ เนี่ยมันซุยอย่างเงี้ยต้องดินต้องซุยๆอย่างเงี้ย นะไม่ใช่บินดินแบบเหนียวติดกันเลยนะไม่ใช่ครับ เนี่ย เนี่ย แล้วเราก็จะใส่ ปุ๋ยลงไปด้วยนะ ใส่ปุ๋ยก็โรยลงไปเลยฮะนะ ใส่ไว้ชั้นล่างอ่ะดีเพราะว่ารากเขาคงไม่ช้อนขึ้นมาข้างบนครับหรือว่ากว่าที่จะ ซึมลงไปถึงเนี่ยมันก็ใช้เวลานานนะ แล้วเราก็จะเอาต้นไม้ลงนะ เนี่ยเอาต้นไม้วางลงแล้วก็เอาดินที่หุ้มโคนเป็นบางส่วนนะไม่ไม่ได้เอาเยอะเพราะเยอะมากมายมันจะเป็น ดินที่อุ้มน้ำแฉะเกินไปนะแล้วก็ โรยดินลงไปครับ ก็รอลุ้นกันนะว่า กี่วัน ไม้ต้นนี้จะฟื้นเขียวสวยงาม นะ แล้วเราก็พยายาม อัดให้ดินมัน แน่นสักหน่อยนะเพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้มันโปร่งเกินไปมันก็จะทำให้ รดน้ำไปเนี่ยดินจะทรุดแล้วก็ต้นไม้จะเอียงไม่สวย แค่นี้พอฮะเดี๋ยวเราก็จัดการรดน้ำ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำนะ ค่อยๆรดนะเบาๆ เพราะว่า ต้นนี้ค่อนข้างเล็กแล้วก็รากยังยังไม่แทบจะยังไม่มีเลยฮะนะ แล้วเราก็สังเกตดูการระบายน้ำนะเห็นไหมฮะ น้ำระบายน้ำได้ดีครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยต้องระบายน้ำได้ฮะนะ ไม่ใช่ว่ารดไปแล้ว น้ำขังไปนะ ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะทำให้โอกาสที่จะเน่าตายค่อนข้างสูง อ่ะเดี๋ยวนาเล็กก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะให้อยู่ในร่มรำไรให้เขา ฟื้นตัวก่อนถึงจะเอาไป ในจุดที่เราต้องการวาง อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ